ผมมีประสบการณ์ในการขายเครื่องสำอางทั้งแบบออนไลน์แล้วก็แบบช็อปนะครับมา สิบห้า ปี ถ้าคุณต้องการที่จะเข้ามาในวงการขายเครื่องสำอาง โดยเฉพาะเครื่องสำอางออนไลน์นะครับจะมีวิธีทำยังไงข้อแรกเลยนะครับอย่าเพิ่งสต็อกสินค้าเป็นจำนวนมาก ความเสี่ยงมันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าเราสต็อกแค่สินค้ารายการเดียว เพราะว่างบในการลงทุนเรามีจำกัด นั่นหมายความว่าเราจะขายสินค้าทั้ง หนึ่งร้อย ชิ้นเนี่ยนะครับให้หมดแค่แบรนด์เดียว นั่นหมายความว่าเราจะต้องหาลูกค้ามา หนึ่งร้อย คน เป็นไปได้ยากมากเลยนะครับที่ลูกค้า หนึ่ง คนนะครับและ หนึ่ง เดือนจะซื้อสินค้า สองถึงสาม ชิ้น นอกจากคุณจะจัดโปรโมชั่นเท่านั้น ข้อสองนะครับอย่าพยายามสต็อกสินค้าเพื่อที่จะได้ราคาที่ถูกลง ทราบไหมครับว่าหลายๆคนเขาก็จะพยายามพูดแต่ว่าสิ่งที่ราคาถูกลงก็มีโอกาสได้กำไรมากขึ้นถูกต้องไหมครับ นั่นคือมุมฝั่งเดียวที่คุณจะเห็นนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะขายหมดภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ถ้าคุณยังขายเฉพาะหนึ่งชิ้นอยู่นะครับ คุณก็จะขายช้า ก็จะทำให้เงินลงทุนมันจม และมีหลายๆท่านนะครับโชคร้ายไปกว่านั้นคือเจ้าของแบรนด์เองเนี่ยนะครับไม่ได้ทำการตลาดเพื่อผู้บริโภคคนสุดท้ายก็ขาดทุนไปกันตามกัน ก็จะทำอะไรครับเทราคาของให้ขายได้ก่อนมันจะเกิดอาการที่เขาว่าแตกตื่นกันนะครับหนีตายกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้คนที่มีของเยอะๆเนี่ยนะครับติดมือได้ อันนี้ต้องระวังนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับสำคัญมากๆเลย คุณต้องรู้วิธีขายสินค้าให้ได้ก่อน ก่อนที่คุณจะมีสินค้า เพราะถ้าคุณรู้ว่าสินค้าจะขายได้แบบไหน คุณจะลดความเสี่ยงจากการที่จะขาดทุนได้ค่อนข้างเยอะเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าค้าตัวนี้ขายยังไง แล้วคิดตื้นๆแค่ว่าเราเอาสินค้ามาก่อน แล้วมันจะหาวิธีขาย มันก็ได้แหละครับ แต่ว่ามันอาจจะช้า หรือมันก็ขายได้ยาก มันก็อาจจะเสี่ยงต่อการขาดทุนได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้ศึกษาการทำการตลาดออนไลน์ให้เป็นก่อน ผมไม่จำเป็นต้องแนะนำให้คุณไปเรียนคอร์สต่างๆนะครับ ให้ไปเริ่มต้นจากการเรียนฟรีใน YouTube ก่อนนะครับ เป็นไงกันบ้างล่ะครับนะครับสำหรับ สาม หัวข้อหลักๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมก็อยากฝากถึงทุกๆคนที่ดูคลิปตรงนี้นะครับ จนจบนะครับว่าให้ศึกษานะครับ มันสามารถที่จะเป็นอาชีพหลักนะครับของเราสามารถเลี้ยงครอบครัวเราเหมือนที่ผมเคยเริ่มต้นมาก่อนได้เช่นกันครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดติดตามพวกเรานะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม